สวัสดีตอนสายๆจ้าพี่น้องจูดี้พาลุยนะจ้า เมื่อนี้แก สิพาพี่น้องมาเกี่ยวเขา แต่ว่าบ่ได้เกี่ยว มือจ้า เอารถเกี่ยวพี่น้องเขาขอข้อสิบสองจ้า สุกพอเกี่ยวแล้ว เขาก็จะเป็นทั้ง เขาวานทั้งเขาดำแหละพี่น้องเพราะว่า มันบ่เกิดน้ำท่วมพี่น้องก็เลยได้สามได้ ดำเอามดให้นี่จ้ะให้นี่ไล่กลัวๆจ้ะ เขาก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องงามอยู่ ก็จะได้กินได้อยากได้กินได้ท่านอยู่เนาะ จบอยู่พี่น้องสิบสองนะคะเนี่ย เมื่อนว่าสิเกี่ยวข้าวเจ้าจ้า เมื่อเนี่ยสิบสองกันไปก่อน จะได้จักอุ้มเขาก็มาถ้าเบิ้งพี่น้อง งามอีหลีเม็ดพี่น้องเต็มหมด เขาว่าขาดน้ำจักเทื่อจ้า เขาหน้า ลงเขาเนาะ ได้กินอยู่ดอกได้กินอยู่จ้า ตายไพ่ก็มีด้วยพี่น้องเขาตายไพ่ โอ้เป็นเพราะอย่างมันหนอนลงก่อบ่เห็นอย่าง คนจ้ารถเกี่ยวอยู่ไกลๆพุ่น เกี่ยวหมด เกี่ยวหมดเครื่องโลงเครื่องเหรอพี่น้องมื้อนี้ จักสิว่าเอิ้นว่าจังใดเนาะ บ้าน จูดี้เขาเอิ้นว่า หน้าโลงหน้า หน้าหน้าลุ่มล่ะพี่น้อง ส่วนหน้าเทิงเทิง ไฟเทิงขึ้นไปก็สิเป็นใส่เขา เจ้าเนาะจ้า เขางามพี่น้องเขางามปีนี้จ้า สิได้กินหลายอยู่จ้า พอได้ขายพุ่นละ เหลือท่านเหลือกินเหลือท่านเหลือเขาก็สิได้ขายแหละพี่น้อง พอได้ค่าปุ๋ยเนาะจ้า ก็ติดตามมึงนะจ้าว่าสิได้จักอุ้มพี่น้อง โอ้ยหญ้ากันแต่หน้ากับหกเพราะกันแต่หน้าได้พี่น้อง บ่ธรรมดา รกมาก จ้า หลายไร่อยู่พี่น้อง แต่ลงเกินนี่ก็สี่สิบกว่าไร่ แต่ว่ากะติเต็มเม็ดเต็มหน่วยเติบอยู่แล้วพี่น้อง จ้ารุ่นน้ำกันนะจ้าพี่น้องว่าจะได้ จักอุ้มเม็ดเขาเขาสิเป็นยังไงพุ่นละบัดเขาเทพุ่นละจังสิเห็นเม็ดเขาจ้า กันซ่อนเม็ดเขาแห้ง สวยสวยสวย โอ้ทายย้อนแสงนะพี่น้อง อลังการเป็นตะไน ทั้งเหลี่ยม ให้พี่น้องเบิ่งเขา ที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวจ้ะ
ยังอาราม
เหลืองอาราม
ตามท้องทุ่ง
ธงสีทองเอียงทุ่งทุ่งรวงทองเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นทุ่งรวงทองว่าซั่น สีงามเด้พี่น้องเอ้ย จบจุดอกเขาก็ได้
ก็ได้อยากได้กิน
พอได้อยากได้กินฮอดได้
เป็นไงเนาะทาง บ้านพี่น้องคือกันบ่เนาะ
ทั้งทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดวะซ่าน คุณจ๋าเพิ่นเอิ้นเอ้ยเพิ่นถามพี่น้อง ผู้อยู่เฮือนเพิ่นถามเจ้าทั้งบ้านพี่น้องเขาเป็นจังไดแน่ตายน้ำแน่บ่น้ำท่วมแน่บ่ แล้งบ่ ทั้งบ้านที่ดีก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า แต่ไปอีกทงหนึ่ง ทงไก่นี่ แห้งแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าแห้งแล้ว เหี่ยวเลยพร้อมแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับทงนี่จ้าคนละทงจ้า เขางามโพดแต่ว่าน้ำไอ้ น้ำมันมาหมด กระทันหันเนาะจ้า จุดปูดแป๊บเดียวมันก็ไหว บ่ได้ขังน้ำใส่แล้วบ้านฝนที่ตกลงมาตลอด แต่เบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าสิได้หลายเป็นใดสิได้จักอุ้มจ้ะ ไปรอบหนึ่งเที่ยวหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ละรอบสอง ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเกี่ยวตั้งแต่แปดโมงจ้ะ เขาก็ซุ่มนอนทาเนี่ยเนาะพี่น้อง ซุ่มนอนทาก็มีบ่นอนทาก็มี ใกล้สิค่ำแล้วใกล้สิค่ำแล้ว รอบแรกก็ไปตากแล้วมาติดตามรอบสองจ้ะบัดนี้ ห้องแล้วพี่น้อง มีแต่สิได้ไปเทจ้าไปเบิ่ง รถที่ไปเทเขานะพี่น้องเนาะ ไปอังการารถจ้า รถแก้อ้อยพี่น้อง หืม เขาก็ข้อสิบสอง ใช้ได้จากจากกันจากอุ้มเท่า เขาสี่อุ้มบ่ อังกาลาเนี่ย สามอุ้มกว่า เขาก็ข้อสิบสองพี่น้อง ทั้งบ่แล้วอยู่จ้า ให้อีกหลายเติบอยู่ ตอนนี้ได้ ได้ สามอุ้มแล้วว่าสั่น โอ้ยเข่าสามอุ้มเนาะ อุ้มหนึ่งได้พอสามสิบสอบบ่รถรุ่นนี้ อุ้มหนึ่งได้ประมาณสามสิบสอบพี่น้องย่างอีกหลายอยู่จ้า มันสิบ่ร้อนบ่เท้า สิบ่ได้ใส่สอบบ่ บัดอุ้มที่สี่น่ะ บ้านแม่เก่าบ่พี่น้องอู้ ยบ่ได้ สะท้อนแสงเนาะ เม็ดข้าวสดๆจ้า ก็ขอสิบสองน้องคายสดๆเลยเนี่ย อังกาล่ารถอันนี้ประมาณห้าหกเมตรนะพี่น้อง อังกาล่าแก้อ้อย รถอีตู้เขาบ่ว่างก็เลยได้เอาอังกาล่าเจ้าของมาแก้ข่าวเอา คือมากินกาแฟโซเฟอร์น่ะ กาแฟก็มีตัว อุ้มที่หาเจ้าอุ้มที่หา ไปเนาะจ้ะพี่น้องวันนี้ไปตากัน อยู่เดินพุ่นละจ้า จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิสรุป การเก็บข้าว เมื่อนี้เนาะจ้าก็ได้ ได้หลายอุ้มอยู่ละพี่น้องได้สองเที่ยวรถพุ่นละ เที่ยวนี้เฮาสิไปตากไว้แต่กินค่ะเอาไว้แต่ขายส่วนหนึ่งเฮาก็เก็บ เก็บไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนหนึ่งก็สิได้ขายเพราะว่ามันก็หลายมันบ่มีหม่องเก็บ ก็ถือว่าได้สมมาพระควรอยู่ดอกพี่น้องปีนี้ ข้าวมือเอิ้นย่างข้าวเจ้าจ้ามื้อสิได้เกี่ยวข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียวจ้า ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้องปีนี้มัน ฝนสิท่วม น้ำสิท่วมฝนสิตกน้ำสิท่วมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อจ้าสวัสดีจ้า